ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะโบจะมาแชร์ประสบการณ์หน้าพังที่โบเคยเจอมาค่ะ ซึ่งไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะ หน้าของโบเนี่ยเริ่มดีขึ้นมากๆแล้วค่ะ ก็เลยอยากจะมาแชร์เคล็ดลับที่โบแอบซุ่มกินมาเกือบ 1 เดือนค่ะสองตัวนี้เลยค่ะ
นั่นก็คือ
ตัวแรกนะคะก็คือสารสกัดใบบัวบกค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือสารสกัด acerola cherry ค่ะ จากแบรนด์ Supurra นะคะแนะนำมาค่ะ
แม่
เพราะแม่เห็นว่าโบมีสิวเยอะมาก รอยสิวมีอะไรจากการแต่งหน้าเป็นสิวอุดตันสิวอักเสบขึ้นเรื่อยๆ ก็คือไม่ค่อยหาย บางทีสิวก็ทิ้งรอยไว้นะคะ กว่าจะหายกว่าจะจางก็คือรักษายากมากๆเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ทานได้เกือบเดือนแล้วนะคะ เหลืออยู่ 3 เม็ดสุดท้ายทั้ง 2 อันแล้วค่ะ ทานจริงแบบทานทุกวันหลังอาหารแล้วนะคะจะช่วยทำให้สิวของเราเนี่ยยุบง่ายมากยิ่งขึ้น
ทานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ก่อให้เกิดสิวอักเสบนะคะ หรือแม้แต่รอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวนะคะ รวมไปถึงรอยคล้ำใต้ตาเส้นผมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บำรุงได้ตัวนี้นะคะ
และทานหมด
ควบคู่ไปกับใบบัวบกด้วยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีวิตามินซีสูงมากถึง 65 เท่าเลยค่ะ จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยการันตีด้วยอย.ค่ะ
ค่ะ
เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ไม่มีสารตกค้างแน่นอนค่ะใจอยากจะสั่งซื้อนะคะโบจะทิ้งช่องทางการจัดจำหน่ายไว้ให้เลยค่ะ
ถ้าเพื่อนๆสน
นอกจากจะกินอาหารเสริมนี้แล้วนะคะ ก็ต้องดูแลตัวเองให้ผิวหน้าของเราเนี่ยสะอาดตลอดเวลากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย